ตอบคุณนิ้วกลมข้อหกนะคะ สิ่งเหล่านี้ต้องการเวลาและเงิน และคนที่ไม่มีทั้งเวลาและเงินก็หาสองสิ่งนี้ยากอยู่แล้ว เวลาทุกคนมี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่ากัน เงินแน่นอนค่ะ เรามีไม่เท่ากัน แต่ว่าเราสามารถมีเวลาที่เราจัดสรรเวลาให้ถูกต้องได้ อย่างที่นุ่นเคยพูดไปแล้ว ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเรามีเท่ากัน แบ่งเวลามาให้กับสุขภาพของคุณได้ และวินัย ทุกคนมีวินัยมากน้อยไม่เท่ากัน เงินมากน้อยไม่เท่ากัน แต่วินัยอยู่ที่คุณเอง อยู่ที่ตัวคุณเอง ว่าคุณจะทำหรือไม่ทำ วินัยเรื่องการกิน วินัยเรื่องการ fasting วินัยเรื่องการนอน เป็นเรื่องของตัวคุณเองล้วนๆ เป็นปัจเจกบุคคลล้วนๆ แต่ก็ต้องมีการมีเพิ่มเพราะแรงเร้าจากเทรนที่บอกกับทุกคนว่าทุกคนต้องคาดหวังกับตัวเองมากกว่านั้น ดูเด็กอีก ตึงอีก เลือดดีอีก หายใจลึกอีก กล้ามแน่นอีก ถ้าอย่างนั้นเป็นแบบนั้นคุณต้องลงทุนด้วยทั้งความพยายามอุปกรณ์เทคโนโลยีและเวลา เห็นด้วยนะคะ ว่าเราต้องลงทุนกับเวลา เพราะเวลาทุกคนมี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เทคโนโลยีเป็นเรื่องของทรัพย์ในกระเป๋า อุปกรณ์นั้นจริงๆแล้วก็คือตัวเรานั่นเองค่ะ และอาจจะเป็นเครื่องออกกำลังกาย ถ้าพูดถึงอุปกรณ์ประเภทเครื่องออกกำลังกาย ก็อาจจะต้องลงทุน แต่ก็ไม่ได้มากค่ะ มีหลากหลายวิธีในการออกกำลังกาย ลงทุนในการกินแน่นอนค่ะ ต้องซื้ออาหารที่เป็นอาหารที่แท้จริง อาหารที่เป็น real food มากิน ก็ถึงจะได้สุขภาพที่ดี และก็ต้องมีความเข้าใจเรื่องโภชนาการอาหารด้วย ถึงจะมีสุขภาพที่ดี ต้องเข้าใจเวลาที่เราจะพักผ่อน เวลาที่เรานอน ก็ถึงจะมีสุขภาพที่ดี รู้ว่าไอการที่กดดันตัวเองให้ดูดีเหมือนคนอื่นเนี่ย อันนี้มันเป็นภาพจำจากการที่เรามีสื่อโซเชียลมีเดียมากกว่า ทำให้มีการเปรียบวัดว่า อ๋อ เออ คนสุขภาพดีต้องเป็นแบบนี้นะ แต่จริงๆมันก็ไม่ใช่เสมอไป แล้วนุ่นก็คิดว่าการมีสุขภาพดีต้องมาจากด้านใน และส่งออกมาด้านนอก ไม่ใช่ด้านนอก